ต้องกินแฮก
ฮะ <laughs> พ่อเขาตลกนะบอกว่าต้องกินแฮก
อ๋อแฮก
จะได้ไม่ไอ
อ๋อ
<laughs> ยาอมแก้ไอไง
โอ้ โหนานจังเนาะแฮกนี่เนาะ
โอ้ผมก็เกือบลืมมันเนี่ย
เกือบลืมไปเลยเนาะแฮกเนาะ
แต่พ่อยังจำได้ พ่อรู้จักโอเล่ไหม <laughs> อ๋อเจ้าเงินโพชัยนี่ตอนนี้อายุ4 ปี 7 เดือน
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อ รับผสมไหมเนี่ยตอนนี้
รับผสมจริงกับเทียมได้ครับ
เทียมก็ได้เทียมก็คือมีหลอดใช่ไหมพ่อ
ครับผม
มีน้ำเชื้อ
มีหลอด
อ๋อมี
แล้ว
มีน้ำเชื้อแล้ว
น้ำเชื้อแล้วแล้วเวลาถ้าเกิด
โอ้
ผสมจริงเนี่ยคุณพ่อคิดยังไงครับเนี่ย
3,000 บาทครับ
3,000 บาทคือเรามีประกันอะไรไหมหรือว่ากี่ครั้ง
ประกัน
จน
จนติด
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 ครับ
หมายความว่าให้เขา เอามาหาใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
โอ้ให้เอาตัวเมียมาหา
เห็นตัวเมียมาหา
ตัวนี้บ่ไปเป็นบ่ครับเขาถ่ายอยู่เงี้ย
มันขึ้นรถว่าได้ครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่มันขึ้นครับ
ขึ้นรถบ่ได้เนาะรถสีเดียงแมันบ่
อ๋อตัวอะไรรถที่เบียงคือ
รถ มันหนักมันจะเดียงไหมบ้านผมเรียกเดียงไหม
มันใหญ่
อ๋อรถไม่ซี่เบียง
ภาษากลางเขาเรียกยังไงเงี้ยเดียงไหม
รถเอียงจะคว่ำ
มันคว่ำมันจะคว่ำมันจะคว่ำ
แม่น
มันโคงเคง
โคงเคงอย่างนั้นแหละ
อ๋อแต่ภาษาอีสานคือรถไม่ซี่เดียง
มันสีเดียง
อ๋อ
<laughs> มันหนักไหม
มันขึ้นรถบ่ได้รถไม่ซี่เดียงอุ้ยหน้าตาเขาหล่อมากนะพ่อนะ
ครับ
นี่อย่างนี้ก็ ความงามของเขาที่คุณพ่อชอบมากที่สุดของเจ้าเงินโพชัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนพ่อ
คือลักษณะของเขามันก็มี
จุดเด่นนะครับจุดเด่นตรงไหนครับ
จุดเด่นของ จุดมีคิ้วมี จุด อ่องมีจุด ไฝของมันแล้วก็ขวัญของมัน
อืม อ๋อเหรอพ่อ
ขวัญ ตรงไหนครับที่บอกมันเป็นขวัญที่คุณพ่อชอบเนี่ย
แต่หน้าเขาหล่อนะพ่อนะ
ขวัญน่ะ
แม่นครับ
คือขวัญถ้าขวัญนั่งคีบมันก็ดีนะ
อ่าฮะ
นี่
อันนี้เขาเรียกขวัญนั่งคีบ
เขา
เขาขวัญนั่งคีบ
เราควรนั่งคีบ
อืม
มันอยู่ใต้อำนาจของคน
อ๋อคือเขาจะเชื่อฟังเรา
โอ้เชื่องฟังเชื่อฟังนี่
ครับครับ
อ๋อ
ขวัญนั่งคีบ
ขวัญนั่งคีบ
ภาษาอีสานคีบเนี่ยแปลว่าคาบแปลว่าหนีบไหมครับแปลว่า
นั่งคาบ
ฮะ
หนีบแปลว่าคีบหนีบคีบอย่างนี้ไหม
นี่
อ๋อ
ขวัญสีดานั่งเฝ้านั่นน่ะ
สีดานั่งเฝ้า
สีดานั่งเฝ้า
อยู่ตรงใต้ข้างตา
ครับครับ
มีของสองข้างไหมอ๋อข้างเดียว
มีข้างเดียวมีข้าง
ข้างเดียว
คือปกติมันมีได้ข้างเดียวแล้วก็สองข้างใช่ไหมพ่อ
ทั้งสองข้างครับ
กับขวัญสองอะไรนั่น
อ๋อ อัน
คนละอย่างไหม
นี้ขวัญอะไรนะขวัญอะไรนะพ่อ สีดา
เขา ถ้าภาษาเขาว่าสีดานั่งเฝ้า
สีดานั่งเฝ้า
สีดา
สีดา
แต่อันนู้นคือฝันนั่งคีบ
นั่งเฝ้า นะขวัญนั่งคีบ
ขวัญนั่งคีบ
อืมขวัญนั่งคีบขวัญตะเกียบเนี่ยนะ
ครับคีบอย่างนั้นแหละคล้ายๆอย่างนั้นแหละคีบ
อ๋อ
<laughs> คาบคีบ
สีดานั่งเฝ้าขวัญนั่งคีบแล้วเข่าแล้วพ่อเข่าเขาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกทรงอะไร
ครับ เขาก็ว่าเขาตกคันซ้อน
ตกคันซ้อนเนาะ
โอ้ตกคันซ้อน เฮ้ยแต่มองข้างหน้าในหน้าเขาหล่อมากนะเขามีแบบเป็น
ใช่
หน้าคม
ทิวเป็นสันจมูกอะ ใช่ไหมพ่อเอางี้เขาเรียกหน้าคมใช่ไหม
ถ้ามันคนก็สรพงษ์ชาตรี
สอนเรา
สารพงษ์ชาตรีจมูกใหญ่ๆไง
ใช่โอ้
เหมือนน้าน้องเนี่ยจมูกใหญ่อะ
แต่น้องหล่อเนอะ
เออหล่อที่หล่อเหมือนไอ้
เออ
เหมือนเงินโพชัย
ไม่ใช่ หล่อเป็นพระแหม
โอ้ ผมไม่ใช่รูปหล่องั้นผมรูปเหรียญ
วาย
อ๋อคือรับผสมครั้งละ3,000ให้นำควายเข้ามาหาพ่อใช่ไหมฮะเอาตัวแม่มาหา
3,000 ครับ ครับรับประกันจนติด
รับประกันจนติดเลยโอ้โหเพื่อเกษตรกรโดยเฉพาะเลยนะพ่อนะแล้ว
ครับผม ครับครับครับ